ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีของเรานี่เองนะครับวันนี้ก็มีสินค้าดีๆที่มันจะมานำเสนอนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนเขาเรียกว่าการพูดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพูดเร็วขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมนะเพราะว่า อยากลองดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะ ฟังผมรู้เรื่องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็มีสิ่งดีๆที่มันจะมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าหัวเราะที่แอดมินนะครับนะ นะวันนี้นะครับผมก็มี line stopper นะครับหรือว่า stop line ที่ท่านผู้ชมคุ้นชินคุ้นเคยกันนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนนะครับท่านผู้ชมเคยไปซื้อแผงละ5ซองละ5บาทนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ซองละ5บาทนะครับจะสามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับ2 4 6ได้ทั้งหมด6เม็ดนะครับในราคา5บาทนะครับแต่วันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ1แผงในราคานะครับผมฟังดีๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ฟังดีๆยังไม่บอกราคานะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องถึงเรื่องปัญหานะครับของท่านผู้ชมนะครับเวลา พก stop line ไปที่บ่อตกปลานะครับเพื่อนๆจะชอบ ขอเนี่ยนะครับผมหรือว่าขอ หรือว่ายืมเนี่ยนะครับหรือว่ายืมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่เคยคืนเราสักทีนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่า เวลาไปพ้อนากัน ครั้งต่อไปนะครับเราสอนแล้วเอาไม่
อย่าลาวซอดนะครับอย่าลาวซอดนะ
หรือว่าไปพ้อหน้ากันนะครับหรือว่าไปเจอหน้ากันครั้งต่อไปมันก็ยังยืมเราเสมอมานะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าวิธีแก้ที่ดีที่สุดนะครับซื้อของผมไปอ่ะ1แผงนะครับท่านผู้ชมก็ไป ห้อยไว้นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าไปแขวนไว้นะครับท่านผู้ชมนะใส่ขาล่มไว้นะครับขาล่มของเราก็เวลาที่เขาจะมายืมเราก็บอกว่าเอามา5บาทนะครับแล้วพวกคุณก็ดึงไปเลย1อันนะครับท่านผู้ชมนะ10บาทก็2อันนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือการลงทุนที่ดีกว่าซื้อหุ้นนะครับหรือว่าซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับท่านผู้ชมนะเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับซื้อไว้นะครับผมลงทุนไป 10,000 บาทนะครับผ่านไป7วันติดลบ 4-5 พันนะครับท่านผู้ชมนะช่วงนี้นะไม่ไหวจริงๆนะครับเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าพวกเหรียญบิตคอยน์ Ethereum อะไรนะครับมาลงทุนใน stop line ผมดีกว่านะครับ1แผงนะครับมี50ชิ้นนะครับท่านผู้ชมนะ1แผงมี50ชิ้นนะครับก็คือเนี่ยแถวละ10อันนะครับผมก็คือ1แผงนะมี50ชิ้นชิ้นละ5บาทก็คูณไปเลย5 5 25แผงเนื้อถ้าท่านผู้ชมซื้อไปในราคา150บาทนะครับอ้าวเปิด ราคาไปเลยนะครับ150บาทได้1แผงนะครับแต่ท่านผู้ชมซื้อไปแล้วไปห้อยไว้ที่ขาล่มนะครับท่านผู้ชมถ้าขายหมดแผงนี้ท่านผู้ชมจะมีกำไรอยู่ที่100บาทนะครับผมดีกว่าลงทุนใน เหรียญพวกบิตคอยนะครับช่วงนี้ราคามันสวิงบ่อยมากแล้วก็ราคาตกมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าลงทุนใน ตัวสต็อปไลน์ผมกำไรแน่ๆนะครับท่านผู้ชมนะขายหมดกำไร100 บาทนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมมีเงินลงทุนที่มันเยอะมากกว่านะครับท่านผู้ชมนะพูดแม่งเป็นการเป็นงานชิบหายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากได้ไปทั้งสองทรงนะครับตัวนี้เป็นทรงยาวนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นทรงลับบี้นะครับเห็นไหมมันจะสองทรงนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ในราคานะครับถ้าซื้อ1แผงขึ้นไปนะครับหรือว่าซื้อ2แผงคู่กันผมจะลดให้เหลือแผงละ130 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมแผงละ130 บาทนะครับซื้อไปเลยไปห้อยไว้ที่ขาล่มนะครับใครคนไหนที่มันชอบยืมเอามา5 บาทมึงดึงไปเลยนะครับมึงชอบทรงนี้ก็เอาทรงนี้ไปนะครับมึงชอบทรงลับบี้นะครับหรือว่ามึงชอบทรงลับบี้ก็ดึงไปเลยนะครับโอ้ช่วงนี้นะครับ ลาวซอดบ่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมจะไม่ตัดนะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมก็ว่าวไม่ท่องเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะก็จะเอาลงแบบดิบๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ มีสองทรงทรงยาว ทรงลับบี้นะครับชอบทรงไหนจัดทรงนั้นไปเลยท่านผู้ชม2แผงขึ้นไปเหลือแผงละ130 บาทนะครับ ผมมีอยู่1,000 แผงผมได้ลงในคลิปเก้าอี้ไปแล้วแหละว่ามีอยู่1,000 แผงแต่ว่าอันเนี้ยเตรียมแพ็คส่งให้ท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะส่วนใครคนไหนที่สั่งมาก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คส่งให้นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเอาการลงทุนดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับลงทุนในสต็อปไลน์ผมนะครับลงทุนนะครับสมมุติว่าท่านผู้ชมซื้อไปแผงเดียวเนี่ย ในราคา150 บาทนะครับขายหมดท่านผู้ชมจะเหลือกำไรอยู่ที่100 บาทนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นการลงทุนที่เกือบจะเท่าทุนนะครับก็คือกำไรเกือบ 50% นะครับท่านผู้ชมนะโอเควันนี้ก็ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะมีสินค้าที่จะมานำเสนอดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับฝากเพจสาวน้อยตกปลานะครับเพจใหม่ของผมนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าเพจที่มีนะครับผมแอดมินที่ กวนส้น
สวยและรวยมาก
ยังไงก็กวนได้นะครับอย่ากวนมากนะครับเดี๋ยวประสาทมันแดกนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยเพจใหม่นะครับกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ